ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงถึงกันเกี่ยวกับเรื่องนะครับเทอร์โบในรถยนต์จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็คือรถยนต์ของเราก็เริ่มจะมีนะครับจากเครื่อง เอ็น เอ ก็มาเป็นเครื่องเทอร์โบหรือว่าก็จะเป็นเครื่องนะครับเทอร์โบนะครับตั้งแต่แรกเลยในอย่างรถยนต์กระบะดีเซลของเรานั่นเองนะครับเราก็จะมารู้ประเภท เครื่องยนต์นะครับประเภทของตัวเทอร์โบเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าอันแรกก็คือเทอร์โบที่มีมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยก็คือซิงเกิลเทอร์โบนั่นเองนะครับก็คือเทอร์โบนะครับหรือว่า mono นะครับ mono mono single turbo นั่นเองซึ่งก็คือเทอร์โบในรถยนต์แบบนี้ก็จะมีในรถยนต์ขนาดเล็กอย่างเช่นตัวนะครับรถยนต์เครื่องยนต์เบนซินนะครับสามสูบของเรานะครับก็จะใช้เครื่องยนต์นะครับตัวซิงเกิลเทอร์โบนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะพ่วงมากับระบบนะครับต่างๆอาจจะเป็นตัวระบบ wastegate ไฟฟ้านะครับไว้ปล่อยแรงดันของก๊าซไอเสียนะครับเพื่อนะครับทำให้ตัวรอบนะครับ flat torque เนี่ยมันกว้างมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าเทอร์โบแบบนี้ข้อดีของมันก็คือต้นทุนการผลิตนะครับมันจะถูกที่สุดเลยในบรรดาเทอร์โบอื่นๆนะครับแล้วก็ง่ายในการติดตั้งด้วยนะครับก็มีความซับซ้อนที่น้อยที่สุดเลยนะครับ แน่นอนว่าข้อเสียของมันก็คือช่วง อาร์ พี เอ็ม เนี่ยแน่นอนว่ามุมปะทะของตัว ใบ turbine นะครับกับก๊าซเนี่ยก็คือมันเป็นมุมที่ fix ไว้แล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราจะเลือกนะครับได้เพียงแค่อาจจะรอบต้นรอบกลางรอบปลายเท่านั้นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะให้ตัว flat torque เนี่ยที่ไม่ได้กว้างมากนะครับแต่ก็นะครับแน่นอนว่าดีกว่าเครื่องยนต์ เอ็น เอ แน่นอนนะครับซึ่ง ถัดมานะครับก็จะเป็นเครื่องตัว twin turbo twin turbo เนี่ยก็คือเอาตัวนะครับ single turbo นั่นแหละเอามาต่อกันสองอันซึ่งแน่นอนว่า แบบวิธีการต่อเนี่ยมันก็เหมือนกันกับตัวซิงเกิลนะครับเทอร์โบเนี่ยเหมือนกันกับซิงเกิลนะครับแต่แบบการต่อวิธีการต่อเนี่ยมันก็จะต่างกันออกไปนะครับก็อาจจะต่อกันแบบ parallel นะครับเทอร์โบหรือว่า parallel ก็คือแยกกันนะครับทั้งสองอันนะครับเทอร์โบจะใช้ในเครื่อง V นะครับหรือว่าจะต่อกันแบบนะครับ sequential นั่นเอง sequential ก็อาจจะเป็นรอบ ต่ำรอบต่ำก็อาจจะใช้เทอร์โบตัวหนึ่งรอบสูงมาใช้เทอร์โบตัวหนึ่งหรือว่าใช้เทอร์โบทั้งสองอันร่วมกันนั่นเองนะครับซึ่ง แน่นอนว่าก็จะมีแบบทั้งแบบซีรีส์เองนะครับซึ่ง ก็จะใช้ในเครื่องยนต์หลักๆก็คือเครื่องยนต์นะครับสี่สูบหกสูบแล้วก็แปดสูบนั่นเองนะครับ ตัว twin turbo นะครับส่วนตัว twin scroll turbo นั่นเองนะครับก็คือมันเนี่ยจะคล้ายๆกับตัวซิงเกิลนะครับแต่ว่าตัวนะครับ ที่เรียกว่า twin scroll เนี่ยเมื่อนะครับตัวแก๊สไอเสียมันออกมาเนี่ยแน่นอนว่ามุมปะทะกับตัวนะครับตัว ตัวใบ turbine เนี่ยแน่นอนว่ามันจะมีมุมแค่มุมเดียวแต่เนี่ยครับก็แยกออกมานะครับแยกตัวก๊าซไอเสียออกมาเป็นนะครับสองท่อนั่นเองนะครับสองส่วนนั่นเองนะครับก็จะให้มุมปะทะที่ต่างกันนะครับโดยอาจจะมีวาล์วเปิดปิดนะครับ ให้นะครับก๊าซไอเสียนะมันไปทางใดทางหนึ่งหรือว่าให้ก๊าซไอเสียเนี่ยมันเข้ากันทั้งสองทางครับโดยจะมีอาจจะ ขึ้นอยู่กับการจัดเรียงของตัวลูกสูบนะครับอาจจะถ้าเครื่องยนต์สี่สูบเนี่ยสูบหนึ่งกับสูบสี่ก็จะเข้าท่อหนึ่งนะครับสอง สามก็จะเข้าอีกท่อหนึ่งนั่นเองนะครับก็จะเป็นตัว twin scroll นะครับซึ่งแน่นอนว่าข้อเสียเนี่ยก็คือมันจะแพงกว่าตัวซิงเกิลแน่นอนเพราะว่าด้วยการออกแบบการดีไซน์อะไรมันก็ต้องมีขึ้นมาอีกนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับเทอร์โบที่เราได้ยินกัน บี จี ที วี จี เอส ต่างๆที่อยู่ในรถยนต์เครื่องยนต์ดีเซลนะครับซึ่งแน่นอนว่าในตัว นะครับ Variable Geometry Turbo นะครับหรือว่าเทอร์โบแปรผันที่เราเห็นกันในรถยนต์ดีเซลนะครับแน่นอนว่านะครับย่านความเร็วหรือว่า flash torque เนี่ยมันจะกว้างเพราะว่านะครับสามารถปรับมุมปะทะของตัวก๊าซไอเสียกับตัวใบนะครับ turbine ได้นะครับแต่ว่าเนี่ยตัวใบ blade turbine เนี่ยมันก็จะมีลักษณะที่แบบใช้กับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับซึ่งก็จะใช้กับเครื่องยนต์ดีเซลก็จะไม่เห็นใช้กับเครื่องยนต์นะครับตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับแน่นอนว่าข้อเสียของมันก็คือ นะครับ เรื่องนะครับราคาต้นทุนในการผลิตที่มันสูงขึ้นเพราะว่าต้องมีระบบที่มาคอยควบคุมนะครับตัว นะครับมุมปะทะของตัวก๊าซไอเสียกับตัวใบ turbine นั่นเองนะครับ ถัดมาก็คือ Variable นะครับ Twin Scroll Turbo แน่นอนว่าตัวเนี้ยก็จะถูกดัดแปลงนะครับโดยจะเป็นนะครับมีท่อสองอันนะครับซึ่งแน่นอนว่าก็จะเปิดนะครับ ให้มุมปะทะนะครับกับตัว ฝั่งตัวใบ turbine นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่ามุมปะทะเนี่ยก็จะต่างกันออกไปนะครับโดยในรอบต้นๆเนี่ยก็อาจจะปิดนะครับฝั่งท่อหนึ่งไว้นะครับแล้วรอบครับพอรอบกลางๆขึ้นมาก็อาจจะเปิดขึ้นมาหน่อยนะครับหรือว่ารอบสูงเนี่ยก็อาจจะเปิดให้ปะทะกันทั้งสองก็อาจจะเปิดนะครับตัววาล์วนะครับขึ้นมากันทั้งสองอันนั่นเองนะครับซึ่งข้อดีของมันนั่นเองนะครับก็คือแรงบิดเนี่ยมันจะกว้างนะครับแล้วก็นิยมใช้กับเครื่องยนต์เบนซินนะครับได้นะครับแล้วก็ แน่นอนว่ามันมีข้อดีและข้อเสียแน่นอนว่าความซับซ้อนมันนะครับมากกว่าตัวซิงเกิลกับตัว twin scroll นะครับ single scroll กับ twin scroll หรือว่า mono scroll นั่นเองนะครับ ถัดมาก็คือ Electric Turbocharger นั่นเองนะครับซึ่ง Electric Turbocharger เนี่ยมันก็จะตัดปัญหาไปเลยว่านะครับก็การควบคุมก๊าซไอเสียเนี่ยก็คือพูดง่ายว่าจะใช้มอเตอร์นะครับมานะครับหมุนตัว คอมเพรสเซอร์เลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าในฝั่งของคอมเพรสเซอร์เนี่ยคุณจะสามารถ control รอบนะครับ ของตัวเทอร์ฝั่งคอมเพรสเซอร์ได้ตั้งแต่รอบต้นกลางแล้วก็ปลายได้เลยนะครับแน่นอนว่าคุณควบคุมได้นะครับซึ่งก็จะทำให้ flash torque ของ ตัวเนี้ยมันกว้างมากเลยนะครับก็คือพูดง่ายว่าแรงบิดเนี่ยจะคงที่แล้วก็มาไวมากนะครับซึ่งแน่นอนว่าข้อเสียของมันคือมันใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับซึ่งมันต้องมีแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่มาน้ำหนักก็มานะครับแล้วก็ความซับซ้อนของตัวระบบของมันเนี่ยก็จะมากที่สุดในนี้ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าก็จะมาพร้อมกับต้นทุนนะครับในการผลิตที่สูงมากขึ้นนะครับหวังว่านะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเทอร์โบนะครับทั้งหกตัวของเราก็จบลงแต่เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังหลายๆท่านนะครับขอบคุณครับ